สวัสดีค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะกวางชมพูนุชดอนแก้วบัว
ครับผมแบงค์ชนันทรพุทธานุสรณ์ครับผม
ค่ะวันนี้ค่ะเราพามารับฟังกิจกรรมดีๆนะคะของกลุ่ม 24 มิถุนาประชาธิปไตยค่ะเขามีการเสวนาในการระดมทุนเคลื่อนไหวกิจกรรม 3 ปีจองจำสมยศพฤกษาเกษมสุขนะคะซึ่งวันนี้เราจะมาพูดคุยเสวนาในเรื่องของข้อกฎหมายนั่นเองนะคะเราจะได้รับความรู้เป็นอย่างมากโดยเฉพาะการให้ความรู้จากนักวิชาการที่หลากหลายกันเลยทีเดียวนะคะนอกจากนี้น้องแบงค์
ครับผม
เรายังจะมีการพูดคุยกับผู้ที่มาร่วมงานนะแล้วก็พูดคุยกับ
ใช่ครับ
วิทยากรเช่นกัน
ใช่ครับ ก็ครับก็จะเป็นในส่วนของการแสดงความคิดเห็นของแต่ละบุคคลนะครับว่าใครแต่ละคนว่ามีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับมุมมองทางการเมืองนะครับผม
อย่างนั้นพี่กวางขอส่งต่อไมค์นี้ให้น้องแบงค์ไปร่วมกิจกรรมในงานนี้แล้วก็พูดคุยกับแขกที่มาร่วมงานเนาะ
ครับผมได้ครับ
ค่ะ
ตัวอย่างคุณสมยศก็คือว่าถูกขังอย่างยาวนานต่อเนื่องตั้งแต่ก่อนที่จะมีการดำเนินคดีแล้วทุกครั้งที่มีการขอประกันตัวก็ไม่ได้ให้รับการประกันตัวมาถึง15ครั้งต่อเนื่องกันนะครับ ซึ่งคุณสมยศเนี่ยตามหลักการควรจะได้รับการคุ้มครองจากทั้งรัฐธรรมนูญและพรบการพิมพ์แต่ก็มีการตีความว่าข้อกล่าวหาของคุณสมยศนั้นอยู่เหนือการคุ้มครองที่ได้รับภายใต้รัฐธรรมนูญและข้อคุ้มครองภายใต้พรบการพิมพ์อันนี้ก็เป็นบรรทัดฐานที่น่ากังวลต่อไปนะครับกรณีของคุณสมยศเนี่ยก็จะเป็นภาพสะท้อนของความไม่ยอมแพ้ ในการที่จะเรียกร้องการเคารพสิทธิมนุษยชนการเรียกร้องที่จะเคารพหลักการประชาธิปไตยตามหลักการสากลซึ่งคุณสมยศเนี่ยไม่ว่าจะถูกกระทำอย่างกดขี่อย่างบีทาอย่างไม่เป็นธรรมอย่างไรคุณสมยศก็ยังไม่ยอมจำนน
คดีพี่สมยศนะครับเป็นตัวอย่างหนึ่งคดีกับความอยุติธรรมในสังคมไทยนะครับ อย่างที่ทราบว่าพี่สมยศเนี่ยเป็นแค่บก.หนังสือ แล้วก็โดนคดีที่เป็นคดีที่ไม่สามารถ สืบค้นพยานหลักฐานอะไรต่างๆ ให้ความเป็นธรรมได้ แล้วแกก็ติดมา 3 ปีแล้วนะครับ เราถือว่าเป็นนักโทษการเมืองคนหนึ่งที่สังคมควรจะจับตามอง แล้วก็มองสักทีว่าประเทศไทยเกิดปัญหาอะไรกับระบอบยุติธรรมไทย ระบบยุติธรรมไทยครับ ผมมองว่าอยากให้การเมืองนิ่งนะครับ นิ่งเพื่อปัญหาสิทธิมนุษยชนต่างๆ มันควรจะถูกคลี่คลายสักที เพราะว่าถ้าการเมืองไทยไม่นิ่งอะครับ ปัญหาที่ค้างอยู่ในระบอบการจองจำหรือระบอบอยุติธรรมไทยเนี่ย มันจะถูกไม่ได้รับการช่วยเหลือเลย อย่างที่บอกว่านักโทษการเมืองหลายๆท่านนะครับ แม้จะมีการเยียวยาจากภาครัฐบ้าง เมื่อรัฐบาลเพื่อไทยขึ้นมา
แล้วก็รู้สึกว่าไม่เป็นธรรมเลยที่ว่าแกถูกจับแล้ว3 ปีแล้วอะค่ะ การใช้กฎหมายกับนักโทษการเมืองเนี่ยกฎหมายอะจะเป็นกฎหมายที่เป็นเผด็จการนะคะ แล้วก็ตัวคุณสมยศเนี่ยแกเป็นบรรณาธิการหนังสือ โดยที่แกเนี่ยไม่ได้เป็นคนเขียน ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่ากลัวมาก แสดงว่าขนาดคุณสมยศซึ่งเป็นสื่อมวลชนยังโดนขนาดนี้ใช่ไหมคะ แล้วประชาชนธรรมดาเนี่ยจะทำยังไงใช่ไหมคะ ก็คิดว่ามีความจำเป็นนะคะเราต้องมาช่วยกันเขาเรียกอะไรเป่าร้องนะคะหรือว่าสนับสนุนทำยังไงให้คุณสมยศออกมาให้ได้ รวมทั้งนักโทษการเมืองคนอื่นๆด้วยค่ะ
คนนะครับ ที่แสดงออกนะครับในทางการเมืองในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยแสดงออกในทางการเมืองนะครับแสดงความเห็นในทางการเมือง ออก action กระทำการใดๆในทางการเมืองในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยต้องพร้อมที่จะรับผิดชอบ รับผิดชอบขั้นต่ำสุดก็คือถูกวิจารณ์ได้เป็นเรื่องปกติ ต้องพร้อมที่จะรับผิดชอบถ้าคุณไม่พร้อมจะรับผิดชอบเรื่องพวกนี้อยู่เฉยๆถูกไหมฮะดังนั้นที่ออกมาแสดงบทบาททางการเมืองกันเนี่ยนะครับหรือโชว์สัญลักษณ์อะไรต่างๆที่ให้เห็นถึงว่าสนับสนุนใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแบบนี้นะครับ ต้องพร้อมที่จะรับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้นตามมา ถ้าไม่อยากรับผิดชอบเนี่ยครับระบอบประชาธิปไตยเขาออกแบบให้แล้วคืออยู่เฉยๆ
ถ้าคุณเป็นคนส่วนน้อยในสังคมแล้วรู้สึกว่าไม่มีที่ยืนในสังคม พอจะเข้าใจนะครับ เวลาฝั่งที่เขา เลือกตั้งแพ้ตลอดเนี่ยเพราะเขาเป็นเสียงส่วนน้อยหรือเสียงไม่มากพอเนี่ยเขาก็สมควรที่จะมีที่ยืนโอเคแต่มันต้องคุยกันว่ายืนอย่างไรโดยที่ไม่ฆ่ากันแล้วก็มีกติการ่วม แต่ผมพูดจริงๆนะผมฟังได้หมดนะฮะความเห็นจะสเปกตรัมไหนเนี่ยนะฮะผมเฉยๆแล้วผมปล่อยวางมากเลยจริงๆแล้วผมคิดว่านี่คือรากฐานของสังคมประชาธิปไตยถ้าคุณอยากเห็นสังคมเป็นประชาธิปไตยจะต้องยืนยันในสิทธิ์ของ พื้นที่คนเห็นต่างคือไม่ว่าคุณจะอยู่ฝ่ายไหนเนี่ยคุณควรจะมี หลักการพื้นฐานที่ชัดเจน และหลักการพื้นฐานนั้นก็ควรสำหรับสังคมประชาธิปไตยนะคือพื้นที่สำหรับคนเห็นต่างหลักสันติวิธี
โอ้โห วันนี้เราได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องกฎหมายไปอย่างมากเลยนะคะ รวมถึงความคิดเห็นของประชาชนที่มาร่วมงานในวันนี้ด้วยเช่นกัน น้องแบงค์เป็นไงบ้าง
ครับวันนี้ก็ได้เต็มอิ่มนะครับกับข้อกฎหมายและเรื่องที่หลายๆคนยังไม่เคยรู้นะครับวันนี้ก็ได้รู้กันอย่างทั่วถึงนะครับผม
นอกจากนี้ค่ะมีสิ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งนี่ก็คือมุมหนังสือนี่ค่ะมุมหนังสือที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะก็เป็นหนังสือเกี่ยวกับกฎหมายล้วนๆเลยนะคะเป็นกฎหมายแล้วก็การปฏิรูปมีเศรษฐกิจประชาธิปไตยนะคะก็อาจจะหาซื้อไม่ได้ในที่อื่นแต่ว่าที่นี่มีขายน้องแบงค์
ใช่ครับที่นี่เราได้รวบรวมเอาไว้ให้สำหรับคนที่สนใจทางด้านการเมืองนะครับข้อกฎหมายหรือว่าการปกครองนะครับที่นี่มีลงไว้แล้วครับผม ครับผม
นี่ก็คือทั้งหมดนะคะของงานในวันนี้ค่ะที่กวางกับน้องแบงค์นะคะพาท่านผู้ชมมาดูแล้วก็รับฟังสาระความรู้เดี๋ยวเราจะพาไปในที่ไหนอีกมีที่ที่มีสาระความรู้แบบนี้ก็ติดตามกันนะคะค่ะสำหรับวันนี้กวางชมพูนุชดอนแก้วบัวกับน้องแบงค์ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ